ต่อ
ครับ
คุณคะวันนี้ร่วม
ไปค่ะ ความรู้สึกที่ได้มาร่วมงานกับ Oppo
เอาวันนี้ผมสนุกมากนะก็จริงๆมีโชว์ด้วย แล้วก็วันนี้ก็เรียกว่าแบบเหมือนเจอเนื้อคู่เนื้อคู่นี่ครับผมรู้สึกว่ามันใช้ง่าย
ใช่ โอ้โห
แล้วก็รู้สึกว่าเหมือนแบบมันเหมาะกับแบบความที่เราแบบ explore ไปได้หลายอย่างอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติที่วันนี้ได้มา
ถูกใจถูกใจคุณสมบัติอะไรของ Reno 12
จริงๆถูกใจหลายอย่างถูกใจแต่เขากรออะไรอยู่ตรงนั้นฮะ
เจ๊
ครับผมจริงๆถูกใจหลายอย่างชอบ AI Studio เหมือนกันรู้สึกว่าเราเหมือนแบบได้จินตนาการได้
เออ
explore ไปหลายอย่างดีจากแบบแค่รูปรูปเดียวอ่ะมัน
เออ
gen ได้แบบหลายๆแบบทำให้เราได้เห็นว่าเออเฮ้ยมันไปแบบนั้นก็ได้แบบนั้นมันสนุกมันสนุก แล้วก็
อ่า
จริงผมชอบฟีเจอร์ที่แบบ ทำให้คนที่หลับตาอยู่ลืมตา เพราะประสบปัญหานี้
ชอบหลับตาเหรอ
เราก็ทิ้งไปหลายรูปใช่เพราะว่าเรารักเพื่อน
ชอบหลับตาด้วย
เออ
ใช่ตอนนี้เราก็ช่วยเพื่อนได้แล้ว
ได้ใช้ความหล่อกับกล้องนี้ไปหรือยังคะ
เออ
ก็เรียกว่า มากกว่ามาตรฐาน
โอ้ถ้าถ่ายเจฟจาก Reno 12 ก็คือจะ
ครับผม
ยิ่งกว่าเทพอีกเหรอ
โอ้โอ้เกินไปพี่
โอ้โห
แต่หล่ออยู่แล้วก็หล่ออีกได้ใช่ไหม
ก็หลอกคือมันช่วย
เออ
lighting แบบสมมุติว่าเราเป็นแบบไหน มันก็ทำให้เราเป็นแบบนั้นที่ดีขึ้น ไม่ได้ไปเปลี่ยนสีผิวหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ่า เออ
ผมชอบความเป็นแบบคงอัตลักษณ์ของเราไว้ แต่แบบไปแก้ lighting แก้อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ใช่
แล้วอยากจะบอกอะไรถึงคนที่แบบอยากลองใช้กับ Reno บ้าง
จริงๆอยากลองให้ลองมาใช้ดูเนาะแล้วมาลองมาไปที่ช็อปดู แล้วก็ลองแบบเล่นกับมันดู เชื่อว่าแบบจะได้หลาย ๆ อย่าง เพราะว่าแค่โหมดกล้องโหมดเดียวอ่ะมันก็มีหลาย ๆ อย่าง อย่างเช่น Pro อย่างเช่น AI Studio อะไรเงี้ย Eraser ที่แบบลบคนออกไปได้ สมมุติว่าแบบว่าถ่ายติดใครอะไรเงี้ยก็เอาออกไปได้อะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าเออใช้ได้บ่อยดี
เออ ราคาละคุณ
ราคา
ราคาตอนนี้นะฮะ
จับต้องได้
เออ
ก็คือนี่ก็เป็นเซลล์ท่านหนึ่งเลยนะ
ใช่
ราคานะฮะ
เออ
จริงๆ ราคาเนี่ยอยู่ตัวที่เป็น Pro เนี่ยจะเป็น 1 19999
เออ
ครับผมส่วนที่เป็นตัวรุ่นนี้เนี่ยจะอยู่ที่
หนึ่งสอง
141
เริ่มต้น 149
หนึ่งสี่เก้าเก้า
1499 แล้วก็ 1699ใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ครับใช่
ส่วนรุ่นเล็กสุดเริ่มต้นที่
อุ้ย
ส่วนรุ่นเล็กสุดคือจะเป็น
1,000
4กล้องอย่างนี้ใช่ไหมครับผมจะราคาประมาณ
อ่า
12,000
อุ้ยจับต้องได้สุดๆเอาฝากแฟนๆ
ต้นใช่
ฝากหน่อยค่ะคนที่กำลังมองหา
ค่ะ
โทรศัพท์
โทรศัพท์ครับผม ก็ฝากคนที่กำลังมองหาโทรศัพท์นะแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันแบบไม่รู้จะใช้รุ่นอะไรดี แล้วก็ตอนนี้คิดไม่ออกว่าแบบกำลังอยากจะเปลี่ยนโทรศัพท์ หรือว่าหาโทรศัพท์ที่มันตรงกับใจไม่เจออะไรเงี้ยเรามารุ่นนี้ดูก่อน แล้วก็ลอง experience กับมันเนาะแล้วก็ explore กับมันดูว่าเราถูกใจมันหรือเปล่า ผมว่ามันอยู่ที่เราแหละ ถ้าเราโอเคเรา enjoy กับมันเราก็ลุยเลยอะไรเงี้ยแล้วก็ผมว่ามันอยู่ในเราได้เห็นแบบว่าฟีเจอร์มันผมก็เวอร์เวอร์เหมือนกันแบบ drop test อะไรเงี้ยรับน้ำหนักได้50
เออเออ
กิโล เปื้อนน้ำมันเปื้อนน้ำนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยคือแบบผมรู้สึกว่าเวอร์แล้วก็ที่ชอบที่สุดคือ ไม่มีสัญญาณแต่โทรหากันได้
อ่า
สมมุติเพื่อนใช้ Reno อยู่แล้วก็โทรหากันได้อะไรเงี้ย
โอ้ย
จมลึกแค่ไหนก็ได้ใช่ไหมคะจมน้ำลึกแค่ไหนก็ได้
ใช่ครับผม จมหลุมรักครับ
โอ้
อะไรนะ
จมหลุมรักมันก็ยังใช้ได้โอ้เก๋
ใช่ ใช่ครับผม
เลิศอ่ะ
เลิศจริง
อ่ะคุณ
อ่ะล่าสุดกับคอนเสิร์ต
บอดี้สแลม
พี่ตูน Bodyslam
ครับ
อลังการมากแล้วก็คือแบบทุกคน
ชื่นชม
ชื่นชมกับความสามารถของเจฟ
คือจริงๆต้องบอกว่าแฟนๆบรินี่เปลี่ยนไปสองฝั่งแล้วนะก็ ต้องบอกว่าแฟนคลับ พี่ๆบริษัทแบบว่าต้อนรับอบอุ่นมากทุกวันวันแรกตื่นเต้นมากเพราะว่าไม่รู้ว่าเขาจะแบบว่าเฮ้ยเขาจะรู้จักเราไหมเขาจะแบบเคยได้ยินเพลงเรามาไหมอะไรเงี้ยแต่เขาต้อนรับเราอบอุ่นมาก
เออ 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 แล้วปรากฏว่าเสียงกรี๊ดกระหึ่มฮอมาก
ใช่แบบรู้สึกว่าโอ้โหแบบเติมเต็มมากแล้วก็ยิ่งได้ไปขึ้นแบบเวทีกับคนที่แบบ
อืม
ผมตั้งวงร็อกอ่ะคือหนึ่งในไอดอลตอนเด็กๆคือผมคือพี่ๆบริษัทเลยที่ผมตั้งวงแล้วก็เริ่มเรียนร้องเพลงอ่ะ
เออ อ่ะ เออ
แล้ววันหนึ่งได้ขึ้นกับเขาแล้วเขาร้องเพลงผมมาก็แบบโอ้โห จริง
แฟนๆบอกเจฟเอาอยู่ตลอดเลยทุกคน
จริง
ขอบคุณครับ
หลังเวทีได้พูดคุยกับพี่ตูนบ้าง
ก็ได้คุยกับพี่ตูนตลอดแล้วก็แบบพี่ตูนก็แบบคือพี่ตูนเป็นคนที่ humble มาก
อืม
จะเห็นแบบเขาจะแบบผมก็ไม่รู้ก็แข่งกันไหว้อะ
น้อมน้อมเออ เออ เอ
<laughs> แข่งกันไหว้ก็รู้สึกว่าแบบโอ้เขาระดับนี้แล้วเขายัง
อ
humble กับเราเขายังคุยกับเราแบบเขายังแบบขอบคุณนะที่เรามาเราโอ้เราต่างหากสิที่ต้องขอบคุณเขาขอบคุณพี่ๆเขาที่ชวนเรามาอะไรเงี้ย
อืม เออ
ครับผมไม่มีอะไรครับ
<laughs> อะไร
bye bye แฟนคลับ
แฟนๆชื่นชมว่าเจฟ
อ๋อ
ครับ
พ่นพลังแบบเหลือล้นมากก็คือหลายวันแล้วพลังของเจฟไม่ตกเลย
3 วันไม่ตกเลย
โอ้ผมว่าคนที่น่าชื่นชมมากกว่าคือพี่ๆบริษัทมากกว่า
เออ
คือแบบทุกคนน่ะถ้าเราได้เห็นน่ะนะคือแบบ พี่ปิ๊กเงี้ยนิ้วหลุดออกมาครับแล้วก็ใช้กาวตาช้างในการแปะเล็บตัวเองเข้าไป พี่ยอดนี่คือแปะเต็มหลัง
เออเออ
พี่ตูนคือ3 วันรวมกันเนี่ย100 กว่าเพลงนะ 35 36 เพลงเนี่ยทุกวันทุกวันทุกวันอ่ะโห
อ่าอ่าใช่
ผมอะแบบนิดเดียวเลยผมว่าเสียงพี่เขามากกว่าที่ไม่ตกเลยได้ไงพี่ๆบริษัทอะไรเงี้ยที่เล่นกันแบบขนาดนั้น
เออ
ตอนที่เขาติดต่อมารีบตอบตกลงเลยไหมครับรีบเคลียร์คิวให้พี่ตูนเลยไหมครับ
ว่างเลย
เออว่างเลย
โอ้
โอ้โหมันแบบครั้งหนึ่งได้ขึ้นกับพี่ๆเขาเป็นตำนานขนาดนี้อะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันแบบแค่ได้ยืนตรงนั้นอยู่ตรงนั้นก็ถ้าไม่ควบคุมตัวเองก็ร้องไห้แน่นอน
อืม
แต่เห็น moment เจฟกับพี่ตูนแบบซึ้งใจซึ่งกันและกันก็แบบโห
โอ้โหผมก็
แล้วยิ่งเขาบอกว่าเขาก็เป็นแฟนคลับคุณ
โอ้มันเกินไปพี่คือผมมาใช้เพลงเขาในการ warm up
เออ
อืม
ตอนก่อนไปเรียนร้องเพลงก่อนแบบเพลงเปราะบางเงี้ย
เออ
แล้วเขามาบอกผมว่าพี่อะใช้เพลงเรามันเป็นเพลง warm up นะ
ใช่
พี่มันจะ complete ผมจะเป็นติ่งที่ complete เกินไปนะ
เจอ เรียกว่าตอนนี้คือชีวิตศิลปิน
สิ่งของพี่
complete แล้วติ่งก็ complete ด้วย
ใช่ ใช่ใช่ใช่ก็เลยแบบเหมือนมีแบบทุกวันก็มีสิ่งที่อยากจะบอกพี่เขาบนเวทีอะไรเงี้ยก็เลยแบบอยากจะบอกให้เขาได้รู้ว่าแบบเขาเป็น
โอ้โห ถูก
inspiration นะ
อ่า
ว่าแบบเขาเติมเต็ม การแบบเป็นศิลปินของเราอ่ะเขาชื่นชมเราว่าเขียนเพลงดีอะไรเงี้ยแต่การที่เราเขียนเพลงดีอะไรเงี้ยก็เรียนรู้มาจากรุ่นก่อนๆนั่นแหละรุ่น
เออ
legend นั่นแหละที่เราแบบเรียนรู้มาอะไรเงี้ย
แต่คุณก็ไปล่าแฟนคลับ Bodyslam มาได้เต็มไปหมดเลยนะ
ก็ยินดีต้อนรับครับ <laughs> ก็ดีครับผมแล้วก็
<laughs>
หวังว่าแบบหลายคนจะแบบ ได้ฟังเพลงของเราบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็แบบชื่นชอบอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ขอบคุณจริงๆที่ แบบต้อนรับอย่างอบอุ่น
แล้ว moment ที่พี่ตูนที่ร้องเพลงเราคู่กับเรานั้นมันเป็นยังไงบ้าง
ผมว่าหน้าผมน่าจะอยู่ในหน้าสื่อทุกวันแล้ว หน้าผมแบบ
บานมากนะ
เออ
ยิ้มหน้าบาน
คือบางทีก็ลืมร้องก็ได้เพราะว่าฟังเพลินมากแล้วเรารู้สึกมันเป็นเวอร์ชั่นที่แบบเราไม่คิดว่าชาตินี้เราจะได้ฟังอะ
เออ เออ เออ
เพลงของเราในเวอร์ชั่นพี่ตูนร้อง
พี่ตูน
เออ
โอ้โหมันฟินมาก
เกือบลืมเนื้อเหรอฮะหรือยังไง
ลืมไปแล้วว่าร้องยังไง
ลืมไปเลยว่าต้องร้องยังไง
ลืมไปแล้วร้องยังไง
ร้องตอนไหนอะไรเงี้ย
เออ
อ่ะอย่างละ
อ่ะอีกเรื่องหนึ่ง
ล่าสุดเขาเพิ่งครบรอบไปวัน 4 ปีของคุณวันเสาร์เป็นไงบ้างคะ
ครับผม ครับผม ก็อบอุ่นมากทุกคนเข้ามาแล้วก็ทุกคนที่ดูคอนเสิร์ต Bodyslam อยู่ เปิดดูไลฟ์
เออ
ในเพลงยาพิษ
เอ้ย
โยกไปด้วย โยกไปด้วยดูไปด้วยรู้สึกว่าทุกคนมีความพยายามมากแล้วก็ทุกคนน่ารักที่มาให้กำลังใจเราอะไรอย่างเงี้ยหรือแม้กระทั่งวันนี้เองก็ตามที่จริงๆอ่ะมันเป็นงานปิดแล้วก็แบบที่มันน้อยมากๆอะไรอย่างเงี้ยก็ขอบคุณที่อย่างน้อยก็มาให้กำลังใจกันแม้ว่าจะอัดแน่นกันอยู่เป็นโซนๆนั้นก็ตามขอบคุณนะจ๊ะ
อืม
เอ้ย
ความอบอุ่นมันมากขึ้นในทุกๆวันไหมครับเจฟ
ครับมันอบอุ่นมากมันเหมือนแบบมันครอบครัวจริงผมรู้สึกว่าผมเป็นยังไงก็ได้เลยอ่ะผมแบบ
อืม
คือเราไลฟ์เราก็เป็นอะไรก็ได้เราพูดอะไรก็ได้ไปเลยอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่านี่แหละคือสิ่งที่มันน่ารักที่สุดและบริสุทธิ์ที่สุดคือเมื่อเราพูดอะไรก็ได้เราเป็นอะไรก็ได้แล้วเขาก็รักเราในสิ่งที่เราเป็นแล้วเราก็รักเขาในสิ่งที่เขาเป็นมัน give and take
จะมีของขวัญครบรอบ4 ปีไหมให้แฟนๆอ่ะ
ผมเป่าเค้กไปแล้วแต่เค้กนั้นผมกินเองนะจ๊ะ
เออ อ่ะ
แล้วมันมีอะไรพิเศษให้คุณวันเสาร์
หมายถึงแบบงานอีเวนท์ที่แบบ
ผมมีให้ติดตามเสมอ
เออ
แล้วก็ค่อยๆปล่อยออกมาแต่ว่าที่จะถึงนี้เร็วๆนี้คือหนัง GDH เพราะฉะนั้นฝากด้วย
อ่ะล่าสุดไลฟ์กับคุณนนทนนท์เนาะ
ครับ
แฟนๆเขากรี๊ดอ่ะ
ผมไม่ได้ไลฟ์กับเขาผมจะเข้าไปดูว่าเอ๊ะมันตานนท์มันทำอะไรอยู่อะไรเงี้ย
เออ
แล้วเขากำลังแบบโปรโมททัวร์สี่ภาคเขาอยู่
เออ
เราก็ไปแจมซะหน่อย
แล้วก็เลยอยากรู้ว่าโชว์เขาจะมีอะไรพิเศษอย่างการตีลังกาบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบว่าให้ผมตีลังกาให้ดูก่อน
เออ
คิดว่าผมทำไม่ได้ดิ
เออ ซึ่งทำได้ไหม
แต่ผมก็ทำไม่ได้แหละครับ
มันก็เลยขยี้ความจิ้นไปอีกใช่ไหมคะเอ้ยอีกแล้วความแรงอีกแล้ว
จริง มันจิ้นจริงๆมัน
เออ
ไม่จบ ไม่จบคือ เหมือนเดิม ใช่ทุกคนครับ
เออเห็นไหมล่ะ
ใช่ใช่ใช่ก็ แบบ
เออ
อยากฝากไปเลยเนี่ยเดี๋ยวนนท์มีทัวร์สี่ภาคก็ฝากทุกคนที่ใครชอบนนท์ก็ฝากติดตามนนท์ด้วย
จะไปกับเขาด้วยได้ไง
ไม่ได้ไป ไม่ได้ไปแต่ว่าสนับสนุนเพื่อนดันหลังเพื่อนอยู่
อ๋อ
ตอนนี้มีทั้งนนท์เจฟเจฟนนท์แล้วนะคะ
ครับผม
เออ
เป็นอะไรก็เป็นไปครับผม
เออ
เออนนเจ็บนนไม้เจ็บ
เออ
เจ็บไหมเต็มไปหมดเลย
ครับผม อันนั้นเป็นหน้าที่ของแฟนคลับเหมือนเดิมครับ
เอ
เออ
ผม
อ
รู้สึกไงเวลาเราอยู่กับใครแบบมันแบบเคมีมันเข้าอย่างเงี้ย
เออเคมีมันได้
ผมรู้สึกว่าแฟนคลับก็น่าจะมีความสุขนะ
เออ
ในแต่ละ <laughs> สิ่งที่เขาชอบอะไรอย่างเงี้ยผมก็ enjoy นะเขาสามารถทำได้เลยอะไรเงี้ยแต่ว่าในสุดท้ายในชีวิตจริงก็คือเราต่างเป็นศิลปินเป็นนักแสดงทุกคนที่แบบมาร่วมงานด้วยกันแบบน่ารักน่ารักเนาะส่วนเขาจะ ship อะไรความสุขของเขาเรื่องเขาเลย
ตามสบาย
แต่ที่ขำแรงสุดก็คือขำกับนนท์นะคะ
ครับ
คุณขำกับนนท์มาก
คือนนท์คือมันฮาครับพี่ผมแค่คิดหน้าตะนนท์ผมก็ขำแล้ว
<laughs> มันจักรจีเหรอหรือยังไงคุณ
เออมันจักรจีมันแบบคือเราเล่นกันตลอดอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบว่า
เออ
<laughs> ก็ตลก
เอา โอเคไหม
ครับ
โอเคครับคุณเจฟ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่ๆ
โอเค
เจฟขอบคุณ
ขอบคุณพี่ๆครับขอบคุณ
ครับ
ครับ
ครับขอบคุณครับ
อาถ่ายรูปอินเสิร์ต